ฉันคือพี่นัก
เจ็ดที่
ฉันจะมากินพวกแก แต่ตอนนี้ฉันยังตัวเล็กอยู่ฉันกินแกไม่ได้ ฉันขอเพิ่มขยายความอ้วนของฉันก่อนแล้วกันนะ ฉันจะกินให้หมด ไม่รู้มันกินได้ไหมแต่ฉันก็จะกิน กินมันเข้าไปกินให้พุงแตกไปเลย เนี่ย ฉันจะไล่กินพวกแกแต่ตอนนี้แต้มฉันน้อยกว่าพวกแก ฉันขอหลบห่างๆดีกว่า ทำไมมีแต่ตัวใหญ่กว่าฉันวะเนี่ยเอ้ยไอตัวนี้มันวิ่งมาหาฉันแล้ว อย่ามาใกล้ฉันนะ ฉันขอเก็บแต้มเยอะๆก่อน เงืออ่ะอ่ะอ่ะเอาไว้หลบไปหลบไปอย่ามาหาฉันอย่ามาหาฉัน มาเลยพวกแกมาเลย นี่มันตัวอะไรวะพวกนี้ ทำไมแต้มฉันน้อยจัง ไอ้คะแนนฉันน้อยจังทำไมพวกแกมันโตเร็วขนาดนี้ พวกแกสวบอะไรเข้าไปเนี่ย พวกแกไล่เก็บซะหมดเลยนะ โอ้ย คะแนนมันเป็นแสนแล้ว แต่ของฉันแค่หน่อยเดียวเอง โอ้โห ทำไมมันเยอะจัง ทำไมฉันน้อยจังเอ้ยอย่าอย่าอย่ามาไล่กินฉันอย่าหยุดเดี๋ยวนี้ อย่าโอ้ยโอ้ยอย่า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 เออ ฝากลูกเมียกันด้วย เออ และแล้วฉันก็แพ้อืออือเออเออบายบาย